คนเก่งคึกคัก ตอนที่2สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีเกมสนุกๆ มาให้น้องๆได้คิดกันด้วย เกมนี้จะให้น้องๆเดาคำจากความหมายที่กำหนดให้ พร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อะไรเอ่ย หมายถึง เอาสิ่งที่มีลักษณะยาว กระแทกให้แน่น หรือให้ออก หมดเวลาแล้ว เรามาฟังเฉลยกันเลยนะคะ การเอาสิ่งที่มีลักษณะยาวกระแทกให้แน่น หรือให้ออก เราเรียกว่า กระทุ้งค่ะ อะไรเอ่ย หมายถึง ชักช้า คำนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คำที่หมายถึงชักช้า ก็คือ ยืดยาด คำต่อมานะคะ อะไรเอ่ย หมายถึง เคลื่อนไหวไปมา และคำที่หมายถึงเคลื่อนไหวไปมา ก็คือโยกเยกค่ะ อะไรเอ่ย หมายถึงถ้วนที นึกออกกันไหมคะ และคำที่หมายถึงถ้วนที ได้แก่ คำว่า รอบคอบ คำสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย หมายถึงเสร็จ และคำตอบของข้อนี้ก็คือสำเร็จค่ะ ทายคำไปแล้วก็มาฟังเรื่องสนุกๆกันเลยนะคะ วันนี้มีเรื่องรั้วโรงเรียนมาฝากค่ะ อยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วก็ไปกันเลย วันนี้ที่โรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และเด็กๆ มาช่วยกันทำรั้วด้านหลังโรงเรียน การทำรั้วนั้นต้องฝังเสารั้วให้เป็นระยะที่เท่าๆกัน แล้วเอาลวดหนามมาผูกตามขวาง ผู้ปกครองคนหนึ่งขุดดินอย่างรวดเร็ว เป็นหลุมกว้างและลึก แล้วนำเสาไม้มาปักลงดิน ปักเซไปเซมา ระยะห่างระหว่างเสาไม่เท่ากัน และขนดินกลบจนมิด จากนั้นเอาไม้ท่อนใหญ่มากระทุ้งดิน ดังพลักพลัก ด้วยเวลาเพียงไม่นาน เขาสามารถฝังเสาได้ถึง6ต้น มาถึงตรงนี้ น้องๆลองบอกสิคะ ว่าผู้ปกครองคนนี้มีลักษณะอย่างไร เอาละค่ะ มาฟังคำตอบกันนะคะ ว่าที่น้องๆคิดไว้จะตรงกันหรือเปล่า ลักษณะของผู้ปกครองคนนี้ คือ เป็นคนใจร้อน ขาดความรอบคอบ และไม่มีความเป็นระเบียบค่ะ ส่วนผู้ปกครองอีกคนหนึ่ง ขุดหลุมลึกขนาดใหญ่กว่าเสาเล็กน้อย จากนั้นก็นำเสามาปักลงดินอย่างเป็นระเบียบ ระยะห่างระหว่างเสาเท่าๆกัน และค่อยๆโกยดินถมลงไป แล้วเอาไม้เล็กๆกระทุ้ง พร้อมร้องเพลงไปด้วย ผู้ปกครองคนที่สองใช้เวลานานกว่า เขาฝังเสาได้6ต้น เท่ากับผู้ปกครองคนแรก น้องๆลองทายสิคะ ว่าผู้ปกครองคนที่สองมีลักษณะอย่างไร หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาฟังเฉลยกันเลย ลักษณะของผู้ปกครองคนนี้คือ เป็นคนใจเย็น รอบคอบ และมีระเบียบ เรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อผูกรั้วแล้วจะเป็นอย่างไร ผลก็คือ เสาของผู้ปกครองคนแรกไม่แน่น เซไปเซมา ระยะห่างระหว่างเสาไม่เท่ากัน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะผู้ปกครองคนแรกใจร้อน ขาดความรอบคอบ และไม่มีระเบียบวินัยในการงาน ผู้ปกครองคนแรกจึงทำงานอย่างไม่มีความสุข เสาของผู้ปกครองคนแรกจึงไม่แน่น โยกเยกไปมา ระยะห่างระหว่างเสาไม่เท่ากัน ส่วนเสาของผู้ปกครองคนที่สองแข็งแรง มั่นคงดี สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะผู้ปกครองคนที่สองทำงานอย่างใจเย็น มีความรอบคอบ และมีระเบียบวินัยในการงาน ผู้ปกครองคนที่สองจึงมีความสุขกับการทำงาน เสาของผู้ปกครองคนที่สองจึงแข็งแรง มั่นคงดี เป็นระเบียบวินัย เมื่อจะทำรั้วอีกด้านหนึ่ง ผู้ปกครองทั้งสองคนจึงช่วยกัน โดยผู้ปกครองคนแรกขุดหลุมและตั้งเสา ส่วนผู้ปกครองอีกคนคอยเติมดินลงหลุมแล้วกระทุ้ง ด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน รั้วของโรงเรียนจึงเสร็จภายในวันเดียว ฟังเรื่องรั้วโรงเรียนแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้มีกลอนเกี่ยวกับความสามัคคีมาฝากด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย
มดแดง มดเอ๋ย มดแดง เล็กเล็กเรี่ยวแรงแข็งขัน ใครกล้ำกรายทำร้ายถึงรังมันก็วิ่งพรูกรูกันมาทันที สู้ได้หรือมิได้ใจสาหัส ปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนี ถ้ารังเราใครกล้ามาราวีต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ่ย นายทัศน์ เปรียญ ดอกสร้อยสุภาษิต กระทรวงศึกษาธิการ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า แต่น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้คราวหน้าจะเอาเนื้อหาสนุกๆมาฝากอีกนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ